อุ้ยว่าแล้วครับ ถ้ายังอยู่นี่ มันต้องมีไส้ นี่คันจมน้ำขนาดนี้ มาเร็วมาเร็ว
หลายตัวปะนี่วะ
ได้อันนั้นขึ้นมอปั๊บ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับท้องไร่ปลายนาพาเพลินครับวันนี้ก็มาอยู่กับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาคือเก่าครับมาหาใส่เบ็ดกับทีมงานครับผม นี่ครับทีมงานของเรา คนแรกครับใช้ไร่สายลุย
สวัสดีครับ คือเก่าครับผม
อะไรคือเก่ามันคือเก่า
ลุยคือเก่า
ลุยคือเก่า
มาไม่มายังไม่รู้แต่ว่าลุยคือเก่า
นี่อีกคนนึงครับ นางรองพอได้ริม
สวัสดีครับ เสียงต้องเต้งต้องเต้งเขามีงานขาวดำเลย
สงสัย <laughs> น่าจะใช่ มาถึงหมายก็เกือบจะค่ำแล้วครับ
ผมใส่ขึ้นไปนี่เดี๋ยวพานต้น ผมจะลาดขึ้นไปเอาพัดหมี่เขามากิน
เนี่ย
อ๋อเบื่อผมเลย
<laughs>
ไม่เอาเขาว่านะ
ทีมงานก็ลงหมายกันหมดแล้วครับ เรามาช้ากว่าเขาเตรียมตัวช้ากว่าเขาครับ เริ่มลงหมายกันเลยครับ ตะวันก็กำลังตกดินเลยครับ ฟ้าแดงๆเลยฟ้าหลังฝนครับ เมื่อเย็นนี้มีฝนตกด่ะ เดี๋ยวเริ่มใส่กันเลยครับผม วันนี้เราก็มากับเหยื่อเขียดนะครับ ดูเขียด ตัวยังใหญ่เลยครับ นี่ เขียดไส้นี่ ตากแดดทอดกรอบๆกินกับส้มตำนี่โอ้โหสุดยอดเลยครับ แต่ว่าวันนี้เราเอามาใส่เบ็ด เผื่อจะมีใส่โลกินครับรอรุ่นดู เขียดตัวใหญ่ๆ ปลาก็น่าจะใหญ่ตามเขียดแล้วครับ หรือไม่จริง <laughs> รอรุ่นครับรอรุ่น ถ้าปลาไม่กินนี่เสียดายเขียดแย่เลย ขันสุดท้ายแล้วครับ ใส่มา เอาก็อีก ใส่มาก็มีเสียงปลาตีตามตูดอยู่นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้กลับไปดูครับ เดี๋ยวรอใส่เบ็ดเซ็ตก่อน เรียบร้อยครับ คันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเรายามกลับไปเช็ครอบนึงครับ มีเสียงปลาตีอยู่ตามตูดเลยเมื่อกี้นี่ ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม นี่ครับข้างหน้ามีอาการอยู่ไอตัวนี้แหละวะตีน้ำ ที่ได้ยินตอนใส่มานี่ ไหน โอ้ นี่ แม่นแท้ๆครับนี่ เก็บครับผมเต็มเลขได้กับเขาแล้ว ใส่เบ็ดเซ็ตเดินยามกลับมาเรียบร้อยครับ ได้มาเต็มหนึ่ง น้อยๆหนึ่งครับพอจะได้ทำกับเขาว ตอนนี้ใช้ไรก็มาแล้วครับนี่ พลาดไหม หนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มคือกัน
โอ้โห ให้ไปดูก่อน
นู่นเลยแช่นู่น
ทางไว้นู่น พอได้ทำกับเขาวไหมเนาะ
ขั้นแรก
พอได้แบ่งกินไหมนี่ ใส่ใหญ่อยู่ดินี่ โอ้อ้วนอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ เหยื่อจิ้งหรีดเนาะ ใช้ไรใส่เหยื่อจิ้งหรีดอยู่คนเดียวเลยครับวันนี้ ของผมกับพานโทนจะเป็นเหยื่อเขียด
เดี๋ยวเรายามเขาเหยื่อแค่จะเปลี่ยนกันแหละ รู้สึกว่าพอดีจริงดีก็เกือบหมดละ10 กว่าตัวนะ
เฟืองนี่
ว้ายเดินกลับมาเกือบ ครึ่งต่อครึ่งเลยแหละไปใส่เหยื่อมา
<laughs>
วันนี้มีเขียดอยู่กับเจ้าเขียดไปเปลี่ยนเลย
เดี๋ยวรอดูพานโทนครับเผื่อจะได้มีกับเขามาเพิ่มตอนนี้ก็เก็บมาคนละแต้มกับใช้ไร วันนี้มีเมนูปิ้งปลานี่แหละครับวันนี้
มันหลายตัวปะนี่วะ
ได้อันนั้นขึ้นมอบาบเลยเนาะ
ปิ้งปลากับน้ำพริกปลาจอมใช้ไรเนาะเจ้าพ่อกุ้งจอม
จิบพอ
ดักกุ้งเป็นประจำเลยทุกวันเลย
ราชาประจอม ราชาประจอมกุ้ง
<laughs> ราชาปลาจอมกุ้ง
ดักกุ้งเมียให้ออกอยู่แต่ว่าดักปลาเมียไม่ค่อยให้ออกดอก
พอก็ได้มากสูงขนาดอะไรทีเนาะ
<laughs>
มาชไลกับจอมมาชไลกับจอมเนาะใครชนะแหว่า
<laughs>
แต่รถไปลืม แม่บินคักเลย ต้นแล้วต้นพอไม่ไผ่ก็มา
ทิ้งเลยแล้วโดนคอไม้พายบิน
ตอนมันไม่เห็นเป็นไรวะทำไมพอเจอไม้ไผ่มันบิน
อันนี้ของใช้ไรใช่ไหม
ใช่ครับ นั่นแหละคนไม่ได้ปลากินอย่างนั้นเลย
ไม่ได้ฟ้าเนาะ
หวานจ่อยไหมจ๊ะ
ของผม ปลาผมตัวหนึ่งเด้อ
หวานเจี๊ยบ
กิน อ่ะใช้ไร ปิ้งเอาเองกรอบกรอบขนาดไหน
ได้หมดเลย
<laughs>
แล้วแต่เขาจะทำเถอะ
ไปง้อเขาแบบไหนเขาถึงให้มาใส่เบ็ดดาน
เคยได้งอแล้วนะลูกมึนอย่างเดียวเลย
แม่นนี่
ลูกซูนอย่างเดียวเลย
<laughs>
จะไปอย่างเดียวเลย
ไปอย่างเดียวเลย
ไม่ฟังเขาเลย
นี่
แต่มีไปบ้านตัวเดียวนี่เอาอีกแล้วเนาะ
เอาอีกแล้ว
แต่ก็เห็นดักกุ้งเอาใจมาตั้งหลายวันแล้วดิ
<laughs>
ปะเลาะไว้
นี่เทพสายลมไม่มาแต่เทพสายลมมาเนี่ยมันเล่นยับเลยนี่
<laughs>
<laughs> ยิงแต่อู
ช่วงนี้ขิงเขาอยาก
หมอขาขึ้น
เสร็จแล้วครับปิ้งปลา ไม่เหลืองมากครับสำนี่แหละกำลัง อร่อยเลยหวานจอย แล้วก็มี นี่ครับ กุ้งจอมใช้ไร หัวหอมคือเก่าครับสูตรเดิมสูตรเก่าใช้ไรสายลุย
มาพี่น้องครับ กินข้าวด้วยกันครับผม ช่องเลย ปลาจอมแซ่บๆคือเก่าครับโอ้ดูพันต้นไหนเขาผมรู้พี่น้องเลย แม่เต็มกระมังเลย
เชื่อฝีมือใช้ไร
เห็นแต่ว่าผมกินข้าวไม่ค่อยได้ก็ได้เนาะ
ผมว่าไม่เหลือแล้ว
โอ้ข้าวพันต้นหอมรุมเลย เลยพี่น้องเด้อ คือมาประจำ
สะเดาจืดดิ
คือกุ้งจ่อม
รอยเลี้ยนิ้วเลยแหละเนาะ มาลอยมาลองรอยเลี้ยนิ้ว
ลอยมาลอง
รอยเลี้ยนิ้ว ไหลกลับหอมๆกันเลยแหละ
มันไม่ขมด้วยเลยฮะ มันไม่ขมเลยเอากินกิน
เหมือนผมจังนิดเลย
ผมยันตับเลยนี่
มันกรอบ
เราล่นไฟหน่อย
ไม่ใช่วันนี้เรา
เราอย่างง่ายๆมัน เปลี่ยนเมนูบ้างมันดีมาก เยอะละ
อยากกินปลาจ่อมอะไร อยู่บ้านไม่ได้กินต้องแบบ
นั่นเลย จบเขาแล้วนู่นแหละถึง น้ำลมอะไรนู่นแหละของเขาเลยแหละได้กรุง
ชาวบ้านเขาดักได้กันนี่
ตั้งโคกย่างไอ้ทั้งทงโพครับ ถึงเขาดักมาขาย
ห่วย
ดักในนาครับ
ดักในนา
ทำมุมนา ดักเสีย30-40 อัน เจอมาขายกุ้งนะถาม ว่า30 อัน เราดักหาหกอันเนาะ ก็ได้อยู่ได้กิน
คืออยู่ ผม
วันหลังดักมาทำ กุ้งเต้น
คือนะวันนี้ได้หลายคนเลย
ค้างมัน มันจะดักสุดๆ ดักสดๆทำกินสดๆเลย
ต้องอย่างนี้ ทำมุงแล้วกุ้งมาอีกเนาะ ทำอะไรมาออกไกลๆหวย
ว้าแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
กินข้าวอิ่มกันแล้วครับ ได้เวลาออกไปยามเบ็ดแล้ว นี่ก็ประมาณ5 ทุ่มแล้วครับ5 ทุ่มกว่าแล้ว ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม รอบยามของเรา มาครับเจอแล้วนี่คันนี้มีอาการครับ เขียดลอยอยู่บน โคกนู่นครับนู่นฝาอยู่นู่น มาดูครับ เห็นแต่เงาเงาตัวใหญ่ไหมนี่ เฮ้ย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  อุ้ย เห็นแต่เงาเงา ใหญ่อยู่นี่ โอ้มาเต็มเลขครับ นี่กำคอไว้ก่อนครับ สมกับเป็นเหยื่อเขียดครับแบบนี้ เอ๊ะข้างหน้านี่มีเสียงตีน้ำครับ จะมีอีกเต็มหรือเปล่า โอ้ยดูครับพัน อยู่ไหมครับนี่เอายังอยู่ยังอยู่ นั่นนั่น มา ไหน เบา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  นี่ครับ เต็มที่สองโอ้โห เอาเรื่องอยู่ครับใส่แบบนี้ สนุกเลยเลยครับ อ่ะนี่อีกแล้วครับนี่ หูยดูคันโค้งครับ คันโค้งอย่างแรงเลยนี่ อุ๊ยไหน ใหญ่ไหมนี่ ไหนล่ะอยู่ไหม ไหน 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยงามอยู่ครับ ข้างหน้าก็มีเสียงตีครับ โอ้ดูไส้นี่อ้วนปึกเลยครับ ไปเดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อน อยู่ไหม ไหนตรงไหน ตีตรงไหนเมื่อกี้นี่ อุ้ยนู่นไงนู่นไง พอเขาไหวอยู่นู่น เอาต่อกันมาเลย อุ้ยอุ้ยอันนี้อย่างแรงเลยวะ อู้ อันนี้ดูคันนี้ก่อนครับดินแรงยินเว้ย ไหน อู้ อู้ มาแล้วครับ อู้ นี่อันนี้ใส่ใหญ่เลยครับนี่ อุ้ยสองคันติดๆเลย ไหน นี่ครับ สองคันติดๆเลย อันนี้ก็ใหญ่เลยครับนี่7 ขีด 8 ขีดน่าจะได้อยู่ครับนี่ อันนี้ก็งามๆอยู่ครับ ฮะ นู่น ตรงนู้นมีเสียงตีแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนครับ ลงหมงเรียบร้อยครับ ปักไว้ก่อนเดี๋ยวไปดูตัวนู้นก่อนครับ นี่เดี๋ยวมันจะหลุดก่อน ไหนล่ะ ไหนล่ะ ไหนเนาะ คันไหน คันไหนเนาะคันไหนเนาะ คันนี้หรือเปล่านี่ นอนเกยโคกอยู่นี่ครับ เอาเร็วเอาเร็ว นี่ กระโดดขึ้นมาโคกเลยครับ โอ้โห แต่ละตัวนี่ อ้วนปักเลยครับ เก็บครับผม โอ้โหดูคันนี้ครับ นี่ลุงเมฆไว้ใส่ลุงโล่งนี่ หาคันเบ็ดจนไม่เห็นครับ นี่ มันพาดมาอยู่นี่ แล้วก็นู่นครับตัวป๋า ตุยแล้วครับ ปากโหวแล้ว โอ้โหใส่นี่ เอาอีกแล้ว ใส่2 ตัวโลเลยแล้วครับนี่ โอ้ยตุยแล้ว อ่ะ เก็บคือเก่าครับ สุดยอดครับวันนี้ ยามเบ็ดมา มีแต่ตัวอ้วนเลยครับ ก็พอได้รุ่นเรื่อยๆครับ นี่ข้างหน้านี่มีตีอีกแล้วไปเดี๋ยวไปดูกันครับ คันไหนนู่น แต่เสียงเหมือนจะอยู่ไกลๆอยู่ เดี๋ยวยามไปเรื่อยๆครับ นู่นครับนู่นครับ ถึงแล้วถึงแล้ว ไหน อุ้ยไหนดู ไหนตัวใหญ่ไหม อุ้ย อุ้ย ตัวงามๆอีกแล้วครับ โอ้ยแต่ละตัวมีแต่อ้วนๆเลยครับหมายนี่ สุดๆมาครับมีให้รุ่นอีกแล้วนี่ ตีน้ำรอต้วมต้วมอย่างกี้นี่ ไหนใส่ใหญ่ไหม ไหนเนาะ เอาเร็วเอาเร็ว ใหญ่ไหมโอ้ยใส่งามอยู่ ใส่นี่ไม่น้อยหรอกครับ ครับ นี่ นู่นครับใช้ไล่อยู่ด้านนู้น ใส่สวยครับนี่ <laughs> เก็บครับผม ยามเบ็ดกลับมาเรียบร้อยแล้วครับ ผลงานนี่ก็ ประมาณจัก3 โล กว่าๆน่าจะได้อยู่ครับ เดี๋ยวเทให้ดูครับ รอบเดียวครับ ยามรอบเดียวเลยวันนี้ ปลาหมายนี่ครับมีแต่คัดไส้มาเลย ไม่มีตัวน้อยเลยครับนี่ โอ้โห เดี๋ยวรอดูผลงานใช้ไล่ครับ เสียงว่าคืออยู่ มาแล้วครับใช้ไล่สายลุย เอามากี่แต้มวะนี่
นี่ครับ
โอ้
ดูได้เลยครับ
กลับบ้านไปเขาดูถูกไม่ได้เลยดินี่ อุ้ยตัวนี้
ขอสักทีเถอะ
ยังอ้วนเลยนี่ นี่
ปลาไม่ติอ้วนยิงกับปลามัน
โอ้มีแต่ตัวงามๆเลยเนาะคัดใส่มา โอ้โหปลาดุกด้วย
นี่ขนาดอยู่จิงหรีดในรอบนี้ แต่รอบลึกนี่เราใส่เหยื่อเขียดไว้ครับไว้รอรุ่นรอบเช้ากัน
โอ้ โห รอบดึกยังขนาดนี้รอบเช้าจะขนาดไหน
รอบเช้าเหยื่อเขียดด้วยเรา
โอ้โห ทีนี้เขาเลิกหวงเลยทีนี้ ให้มากับทีมงานได้ตลอดเลย
หวงคือเก่า
<laughs>
ไปนะขังป่านะครับพี่น้อง
ตอนเช้ากู้กี่โมงครับนี่
ก็น่าจะประมาณตี 3:30ถึงตี 4ช่วงนี้แหละครับ
โอ้โหงั้นก็กู้ก่อนกลับก่อนเลยเด้เนาะ
ใช่ครับผมเพราะว่าก็มีหน้าที่คือเก่านั่นแหละครับ ต้องไปเตรียมสถานที่รอพานต้นกับพานโทนนั่นแหละ
<laughs> ไปเจอกันอยู่ที่ทำงานนั่นแหละ
เตรียม ใช่ ไปเตรียมต้อนรับเขาเอง
<laughs> อ่ะก็ รอรุ่นรอบเช้าอีกทีครับสำหรับของผมกับของพานโทนใช้ไรก็ ตอนเช้าก็คงต้องเก็บ กลับแต่เช้าครับเราคงไม่ได้ดูผลงาน ตอนนี้ก็เตรียมที่นอนกันแล้วครับนู่นผูกเปอยู่นู่นครับนู่นพานโทนกลางเต็นท์อยู่ตรงนี้ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอตัวพักผ่อนก่อนครับผม ค่อยมาลุ้นความหมานกันต่อรอบเช้านะครับ สวัสดียามเช้าครับผมเช้าแล้วตอนนี้ก็ ตี 5กว่าๆแล้วครับ เกือบจะ6 โมงแล้ว วันนี้ก็แจ้งเร็วครับ เดี๋ยวไปเก็บเบ็ดกันครับ รอบเช้ารอบกู้ ของเราจะมีแต้มมีตัวไหมครับ ใช้ไรก็เก็บกลับตั้งแต่ ตี 4แล้วครับ เห็น ได้ยินเสียงคุยกันกับพานทูล เสียงว่าได้หาบเลยครับโอ้โห เราก็รุ่นของเราครับ ไปลุ้นกันครับผม โอ้โหเก็บเบ็ดมาได้คันที่2นี่ครับ เจอแล้วมีแต้มแล้วครับ <coughs> นั่นมาแล้ว มาแล้วครับ นี่ แต้มแรกของเรามาแล้วครับ นี่ครับ ข้างหน้านี่มีเสียงดิ้นอยู่ครับเมื่อกี้นี่ ไหน อุ้ยดูคัน นี่ดูคันจมน้ำเลยครับนี่ โอ้ คิดว่าน่าจะใหญ่เลยแหละ ถ้ายังอยู่นี่ครับ ไหน โอ้โค้งขนาดนี้อยู่ไหมนี่ โอ้โห อุ้ย ไหน โอ้โห ไหนล่ะ พันยังไง พันยังไง อุ้ยว่าแล้วครับ ถ้ายังอยู่นี่ มันต้องมีไส้ นี่คันจมน้ำขนาดนี้ มาเร็ว มาเร็ว โอ้ติดขอบปากนิดเดียวครับนี่ ลงหมวงก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม แดดจ้ามาแต่เช้าเลยครับ เก็บเบ็ดมา มีให้รุ่นอีกแล้ว ก็เขายวบยวบยวบอีกแล้ว ใส่ใหญ่ไหม ไหน เอ้า โอ้โห ไหนล่ะ มา อู้แต่ละตัวนี่ครับอ้วนปึกนี่จะใส่งามๆเลยหมายนี่ สุดยอดเลยครับ เอานี่ครับมีอาการดิ้นๆอีกแล้ว แต่ว่าน่าจะไม่ใหญ่หรอกฟังจากเสียงแล้วนี่ ใส่สวยครับใส่นี่ ไหนเนาะข้างหน้ามีเสียงดิ้นอีกเมื่อกี้นี่ มีเสียงตีอยู่ เอ๊ะ ไม่ใช่ น่าจะรอยตีรุดแล้วครับ ตอนนี้ก็เก็บเบ็ดกันมาแล้วครับมาดูผลงานครับ พันทูนสายเสียบ โอ้โหมาตรฐาน ใส่งามๆเลยเนาะวันนี้
ครับ
โอ้ผลงานเหยื่อเขียดคัดไส้มาเลย
เอ้ยสองตัวนี้มันพี่เหลือไว้ งวดที่แล้วนู้นดินี่ ตัวนี้
<laughs> นี่ครับผลงานของผม พอได้อยู่ครับ รู้สึกว่า จะประมาณ6 โลได้อยู่เนาะ6 โล 7 โลน่าจะได้อยู่
ประมาณนั้น
โอ้ อันนู้นนะมาตรฐานแต่อันนี้เป็นลมๆครับ <laughs> วันไหนได้ก็ได้วันไหนไม่ได้ก็ไม่ได้ เอ้ย พานโทนเข้ามาตรฐานอยู่แล้วครับ วันนี้ก็ถือว่าหมานครับ จากที่ไม่หมานมาหลายวัน <laughs> เป็นก็เหยื่อเนาะ
เป็นก็เหยื่อ เป็นก็เหยื่อราแล้วก็เป็นก็คน มาด้วยราถ้าเป็นคนมาด้วยหมานมันก็พอจะได้อยู่ได้กินอยู่
เป็นคนมาด้วย เขาขิงข่มไว้เราก็เกิดไม่ได้ <laughs> วันนี้พระเอกสวนขิงไม่มา
<laughs>
เกิดได้เลยครับวันนี้
โอ้ยอมรับเลยทั้งนั้นไม่หาขึ้นจริงๆรับเทียบใส่ลมอ่ะ
<laughs> อ่ะนี่ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของเราแล้วครับสายแล้วเดี๋ยวจะต้องเตรียมตัวไปทำงานกันอีกสำหรับวันนี้ก็ฝากพี่น้อง FC ครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ทางนางรองพอได้ริมครับ
ครับ
แล้วก็ท้องไร่ปลายนาพาเพลิน ฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดติดตามกดแชร์ ครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ